สวัสดีปีใหม่
โอ้ อีกา
อีกา เอออันนี้อีกาเจ้าแม่สุราษฎร์อ่ะ ผมชอบอะไรนะ
ผมชอบหิน
ไอ้นั่นไงอีสานนั่นไง นี่กา
กินควายเลยเหรอ
ควายเลยอ่ะ
เอา
เฮ้ยอีกาชิดไป มาตรงนี้นี่ชิด แล้วตับเดียว ซักรูปเบยดับเดียวเบย นี่คุณทำอะไรตรงนี้ โอ้โห เออมามาเมามามาโต๊ะละเมือง มามาโต๊ะละเมืองแซมดูแลสิ มาดเอ้า
หืม
สวัสดีปีใหม่
มันพูดมึงกล้า
มึงต้องส่งท้ายปีเก่ากะมึงสวัสดีปีใหม่ทำไม
อืม เอาส่งท้ายก่อนมันพูดมึงกล้า
เออแม่นกันเนาะ
อืม
เออสวัสดีกินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่านี่ผมตาเอา
อืม
อันนี้ลาบเลือดอ่ะ ลาบเลือดใส่เกลือ
โอ
เอ
โอ้
้อีกา
อเอา
โอ้เงา
เอาคือ
ใส่เพิ่มเนาะเดือน
ใส่ไปก่ะ
เออ
มีสามถุงมั้ยจ้ะ
เนี่ย
เออใส่ซ่าถุงนะเบ้ยโอเคมั้ง
ใส่ อันนี้ยังรู้เออ
นี่มั้ง
ใส่ต้ม
นั่น
เออ
อันนี้แกงอ้อมแฮม
แกงอ้อมถุงละ
ทำถูก
เออใส่แกมอมถุงเดียวพอ ระดับเสียงทำมิ่งมาถึงตรงเป๊ะได้จังว่ามัน
เอา
โอ้แน่นอนขนาดเบ้ย
ของ
ฮะ
รักษารอบอ่ะ
ติดสาวอยู่บอกเขา
หลบไป ทำมิ่งตรงเป๊ะ ตับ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 
เออ
หนึ่งเน็ตเก่ง
เน็ตเก่ง
เหมือนมาดู เนี่ย มันจะขนาดนั้นนะ
หวานเค็ม
ต้มหวานแฮะเอ้เอาใส่มาใส่มานะ
อันนี้เด็ดมันนะมันยากคนเดียวมันเนี่ย
มาทองถึงมันแล้วนะ
มันน่าจะใส่น้ำปลานักไปทั้งบอล30 ขวดนะ
ไปใส่น้ำปลานักล่ำว่ะ
อืม
เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
นี่ของจริงอ่ะ
อ่า
ต้องชิมมาด้วยเลยจิ้นอ่ะ
เอออ
เอีอเต้ขันลืมเหรอ
กา
อ๋อ
โอ้ย
แหมฮิบ หืม
แล้วทายกลุ่มทายวะ
ได้อยู่หรอ
ตามมือ
บอ โนเลย
บึบบึบ สวัสดีครับคุณแซมนะพี่น้องโอ้มาลองซอยจุหนึ่งชิ้นดูนี่จัดละมุนละ
มา welcome ดิเอา welcome ก่อน welcome ก่อน
จัดซอยจุหนึ่งซีอมหมดเลย
จากสูตรของอาจารย์มากนี่
เม็ดเปีย
สูบจัดมาจ้ะฮิป
อืม
เหนียวนุ่มติดคอบึ้ง
ก็จิ้นหม้อนะ
มันใส่ดีให้มึงเพิ่ม
ลิ้นบึก
ล้ำเลย
แต่จิ้นมัน
เฮ้ยแฮะ
ล้ำเลย
เหนียวนะจิ้นหม้อนะ
เอามาเร็วเอามาเร็ว อีกากินเกลือนอีกาเจ้าแม่สุลาบอะ ซ่าเหนือมันต้องขึ้นนี่ไอ้หวัน
อืม
อ่ะมันสีนะ
เด้งดีขนาดนั้น
เกลือค้อนจะได้หมู่ด้วยนี่ บื้นหูเรื่องอะ
ผงชูรสคอนก้ามใส่เกลือก้า
อย่างเหรออย่างเหรอ
ออมจีนสู้ในขวัญเออเดี๋ยวถ่ายกูฮุบขี้ปุ๋มเลยครับพ่อ
ควันจุ่งจุ่งอะไรอย่างนี้
มาพิษอย่า
เออ
ออมจีนบอกกี่โมงแล้วหญิง มาบ่ายสามบ่ายสี่
เตียงอี กำลังลูกเองเนาะ
2 ชั่วโมงละกำลังคิดทางเดี๋ยวนี้
กำลังลูกเองถามเล่าเอง คุณแนะนำเมนูหน่อยสิ
อ๋อที่กูคือกูย่างไงเนาะ
วันนี้มัน แม่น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 
เมนูผมเสร็จเรียบร้อยลาบกับไอ้ยาซา สูตรเหนือ
ต่อนี่กะ
ใช่ โคที่มกะเต็มมันเนาะ
ขอคาดกันเนาะเดี๋ยวขอจิ้มกันเนาะ
นี่ก็อีคุณกอบสุดยอดเอาชีพปุ่นชีพปุ่น นักกาม
มา
ผมชอบอะไรนะ
ผมชอบหีฮะ
ไอ้หน้า
นี่พวกคุณทำอะไรกัน กันชยา ฮะ เอามาอย่างนี้เวลคัมดิ้ง อะไรอย่างนี้ เวลคัมดิ้ง
ไอ้พวกโง่
สุดยอดกันแซมนี่
เข้าใจยากตอนนี้
Happy New Year
เข้าใจยากตอนนี้เดี๋ยวจะเมาละ
Happy New Year เอามาจนลาบหนึ่ง เอางุยเงี้ยงำลาลาลา งุยแบบเน็ตเดียวคือ
เหี้ยใส่พักเลย
เอายังไอ้นั่นเนี่ยอีสานนั่นเนี่ย นี่ก็ Happy New Year Happy New Year แซมแซม
ก็กัน
ลาบซ่านี่บ่แซมกินซุก
กินซุปกันมันนี่ กินดิบสักเดือนนี่
เดี๋ยวยังเด้อเผลอเอส
เดี๋ยวมา
เผลอเอสศูนย์อย่างซึมได้อ่ะ ลูกเกมเนี่ย
นี่เอา
เดี๋ยว
ของมาผมกอบอยาก
จ้า
ผมชอบอะไรนะ
ผมชอบฮีครับ
ใส่เข้ากันแซมใส่เข้ากันไป
เข้ากันนะติดมือเบอร์นะ เข้าในหมู่เสาะชื่อเข้าอยากครับปอเตอะ
อย่างหนัก
บ้านสวนอย่า อีนี่ยังเข้าบ่ายสามล่ะอิสลา
ตันมันน่าเปิด
อย่าเข้าบ่ายสามอ่ะ
ต้องโอ้กูแต่กูกินข้าวอยู่
น่าเปิดนั่นเหลืองมั้งล่ะ
เจ้าลองดีบ่ลองกันไหม
ข้าวต้องเหนือข้าวต้อง
ข้าวต้มเมีย
โอ้ต้องปลูกได้เนอะปลูกฟันขวางอ่ะเหม็น น้ำมึงทำไมเพิ่งมา
ติดธุระ ได้ข้าวนึ่งมาวันนี้
เออ
มี โอ้ ไอ้มึงยกหน้าดำหน้าแดงแล้วกะ
มันบ่มีอ่ะ
ล้างปลายล่ะ
ได้กินข้าวนึ่งนี่
เฮ้ยยุบเดี๋ยวแกมยุบบอกกู
นี่ มานี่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 
ทำไมคุณทำไมเพิ่งมา
มานี่มานี่นี่มานี่
มาใช้ค่ะ
เอาเก้าอี้มา
บ่เฮ้ย
อยากกิน
พี่มาโจ๊ะแซ่ลาบฝีมือมากจิ้นควายนะนิ้ว
กลางเต้นก็ไม่ได้กลางเตี้ย
จิ้นควายจิ้นควายอ่ะ
เอา กินควายเลยกะ
ควายเลยอ่ะ
เอา
ว่างาน
เฮ้ยนี่ไก่ชีดไปมาตรงนี้นี่ ชีด นิ้วเอาไปมัดเอาไปมัด ไป สุดยอดเลยพี่
หอมมาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวของขวัญไม่ลูก
ไปมาไหน
เมื่อไหร่เวยกเข้าหูนั่นนะ
ไข่โมงไข่โมงมา บ้านนั้นบอกบุญเรื่องยังดังไฟเจ้าโมง5 โมงแล้ว ไข่โมงเนี่ย
ไปหน่อยสิ
Happy New Year มันเปลี่ยนได้ไงเขา
อ๋อ
เฮ้ยมันจักยังไง อีจากัมือกันนะ
เอาไงเดี๋ยวนี้เราอ้อมนะ
ตัวเอาไม้ลำไยมาใส่อ่ะมันเลยควัน
ไม่ลำไยนี่กันนี่นะ
เนี่ย
ไปใส่อันไปใส่อันใส่เลยใส่ไปเลย มันตีแล้วใส่ไปเลย ใส่แยกไปเลยกะ ไปจุ่มมักเดียวกะ อีเอาจุ่มนี่เลย ตีรอบเดียวจบ
รอบเดียวนะ
แยกเอาเนาะ อีกะก็หาวางเอ้ย ชอบอะไรนะ
ผมชอบผีครับ
ตัวมาท่านหนังอ่ะ
เอาได้เลยไผ่เดี๋ยวไผ่ลำเดือนนี่
อย่างวุ่นว่าวุ่นวายนี่ทำไมมันวุ่นวายเช่นนี้ครับ
วายเลย
ดู
โอ้
ยจะเป็นโล่งวะนี่
ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่
เอาหนึ่งเดี๋ยว นับเลยนับลอง เอานะ หนึ่งสอง เนี่ย
โอ้ยตาย
กดไปเรื่อย
ลง
เฮ้ยเลย
เอา5 4 3 2 1เร็ว ไอ้ลองปั๊บ
ไอ้หันป้ายอ่ะหันป้ายอ่ะให้ปิดเยอะ
ไอ้ปั๊บ
หันไปเอ็นอ่ะไอ้หันไปเอ็นอ่ะ
ไอ้ปั๊บบุคคลได้หรอ
ได้แล้วจ้าโอเค
ใกล้มันโคตรแน่
ใจกัน
เอ๊ะมาแล้วตั้มเดียวไทยตั้มเจ้ามาแล้วตั้มเดียว
มาชักลูกเบยเดียวเบย แซมมาได้แซม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
บอลไปอยู่ปุ่นกันนะ
เดี๋ยวไผ่อยู่ไหนลูกเดี๋ยวให้ลูกนี่
ไปเดี๋ยวมือตากล้องแน่
มือสั่นนะมือสั่น
เอา5 4 3 2 1ปุ๊บโอ้
โอเค
พอแล้ว
โอเค
เอ๊ะมึงมีกล้องมึงมาตั้งขาเนี่ยป่ะ
โอ้ยเขียวที่หลัง
ไปได้ยัง
เอาแล้วเดี๋ยวบอกก่อนเหรอ
รางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลที่หนึ่งครับตอนนี้
ประกาศ
<laughs> ประกันหวย ประกันหวย
ไล่โคตรป่ะ
อ๋อ
ไล่โคตรป่ะ
<laughs> ไล่โคตรกะ กว่าจะสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะครับ
มันบาง Channel
มันบาง Channel ถ่ายแล้ว
งบ 300 อย่ามากองใหญ่กันนี่
อ้าว หนึ่ง สอง สาม โอเค นัมเบอร์ต่อไปครับ
จับ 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 ถ้ามันค่อนข้าง มันค่อนข้าง
บอกเกมกันป่ะ จับ
นัมเบอร์ 3
ดูสิ อันนี้ไหวแล้วเหลือนี่
3 เอ็ด ไปเอ็ด โอเค ต่อไปครับ เอส
เตะ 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 โอ้
บุ๋มบิ๋มได้ของเว บุ๋มบิ๋มได้ของเวเนอร์
ได้ของขวัญเวแล้วนี่ เย้
วอเว วอเวอ่ะ
ประกาศเลย
วอแหวน
ไว้เลี้ยงรุ่นมันเหลือไปใส่ของขวัญไม่ได้ไหม
เออ เอ้ย
ย่องไป
เลี้ยงรุ่น เลี้ยงรุ่น
โอ้
นายพุ่น
อ้าว หนึ่ง สอง สาม โอเค
โอ้โห เออ มาม่าเมา มาม่าโต๊ะละเมือง มาม่าโต๊ะละเมือง แซม ดูแลดูสิ มาม่าโต๊ะละเมืองไหม ดูแลดูสิ
ไหนดูสิ โอ้ย กันนะ โอ้โห มาได้นะ มาได้นะ เอ๊ะ วันนี้ยังมาดักเชฟป่ะวันนี้ ฮะ
วันนี้ดักได้ไง วันนี้แข็งอยู่นะ วันนี้นะ
ตัวกินตั้งแต่กี่โมงอะ
ใส่คนเดียวไป 15 16 ลิตรละ
โอ้ย
กะเจ้าคนเดียวอะวันเนี้ย แน่ๆ น่ะ
โอ้
โม่งเอาปะ
อันนี้
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย ส้นตีนไอ้สัตว์
คุณทำอะไรตรงนี้
ลอกคารา
มือตึ๊กลอกคาโกโก้ไปเอ็ดอะ
เขามาถ่ายเมื่อคืน
เอาได้เปิดไหนก็
ลำไยลูกไหนมา
เฮ้ย จ๋า กูลงนะ กูรับตายเหี้ย
เฮ้ย ไหนดูสิ นิว
ไหน ไหน ดูสิ กูรับตายเหี้ย ไปเอ้ย
พอกับตัวเก่าไว้ บ่พอคนอื่นนะ
แล้วพ่อตัวเก่าอ่ะ
ลูกพี่ลูกใจกันนะ
เหนื่อย
มาม่าของขวัญโต๊ะละเมืองมึง มามึง เอาเลย เอาเลย มาเดียว ไปยะเลยพวกเรา มาเงา มาเดียว กูกลัว ไปยะ นิวจะไปยะ
ของเขาไม่ไหน ของเขา
อันนี้หอยแซนด์โนนะ
Oh my
แนะนำน้ำจิ้มมันบางครับ
ขวด55 บาท
ขวด55 บาท ไม่ใส่สารกันบูดอยู่ได้ถึง 6 เดือน
ชีวิตนะครับ ชีวิตมึงอยู่ได้ 6 เดือน
เอาไปลองกัน ไป เฮ้ย ตื่นเจ๊าไปเขา ตื่นเจ๊าวะ
แน่นอนกะ ขัดใจลงมารวมนี่ก่อน
พวกคุณทำไมตื่นเช้า
เราขับแต่ยัง 10 โมงแล้วครับ เดี๋ยวนี้
กี่โมงกี่ยามแล้วตอนนี้
เข้าตอนแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ
เอาไปเลย
เข้าตอนแล้ว
ตอนนี้กี่โมงดูนาฬิกาสิ
4 โมง
ฮะ ว่าเป็นกี่โมงชิปอยู่นี่ ถอนแล้ว
ถอนกะ
ส่งกูไปขี้ก่อน มันหอยรับมวนมึนขึ้น รับมวนเนาะ
ม่วนกะ
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับเบียร์กะ
สปะกะ
หมูกระทะกับปะตั้ง กินข้าวอย่างเร็ว สวัสดีปีใหม่หน่อยสิ
ข้าวจดมาม่า
มื้อแรกของปี
มาม่านมปังวะ นี่เลยนี่ ของแท้นี่
เป๊ปซี่สี
เป๊ปซี่
ส้ม
เนี่ย
จะว่าไปก็ยังน้ำเขียวนี่เนาะ นี่นะ
สวัสดีปีใหม่หน่อยสิ นิวหี
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปี 2024
แมด ฮ้อนฮ้อน บ้านนั้นเอาหลวงมาแน่ละเบย เฮียก็
นะ มา มา มา
จะได้ฮ้อนแกว่าแบบนั้น
ฮะ
อู้กำเดียว คำออน ไปละ เอาปีก
ผมชอบอะไรนะ
นี่มันฟังอ่ะ
ผมชอบหี
ลงบันไดเลื่อนมาเนี่ย ขึ้นมาปั๊บเนี่ยอยู่ขวามือ โอ้ นี่น้ำซุปครับ หอม เนื้อนี่เด้งดึงเด้งดึงเลย
สวัสดีปีใหม่
แล้วคุณตื่นกี่โมงนี่ เดี๋ยวนี้
ประมาณ 6 โมงครึ่งถึง 6 โมงนี่แหละ
นี่เลย
เรากินเบียร์ไปกี่ลิตร
กี่ลิตร
กินน่าจะพอด 30 ปลายลิตร ใส่หนักขนาดไหน ยกเป็นน้ำเป็นแดงเลย
หน้าดำหน้าแดงหมด
น้ำหน้าแดงหมด
นี่
กำเดียวนะ เดี๋ยวมา
บรรยากาศนะมะ
เดี๋ยวมาอยู่
อิ๊ช จ๊ะ สวัสดีปีใหม่เลยสิ บานปะ สวัสดีปีใหม่ก่อน
สวัสดีปีใหม่เจ้า
ปีหยัง นี่ นี่
ปีหยัง
เอาละ ปีเบย
67
นี่เลย
ลุก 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 ลุก
เอามาเทสิ
ก็รีวิวน้ำจิ้มหน่อย
ฮะ ดีครับ ดีครับผม
มาหานกา
ฮะ
ดีครับอ่ะรีวิวหน่อยสิ
ดีครับ
ผมชอบ
ผมชอบหี
โอ้ยสัตว์เอ้ย หมอกวันที่29เลยนี่
นี่ล้ำเหลือในขวด
เก้า กูมันรุดดอกเนี่ยดอก
หว่ามือนี่ไปติดปุ่น
เอาขวดมาใส่ดิ
เอายอมรับร้อง
ว่าเลย
เอายอมรับร้อง
อันนี้หมอกเก้านั่นเดือนแล้วไข่บอง
เอาเก้าดีกว่า
ไม่เหรอวะ ได้ก็ได้อะ
ทำมาเก็บแล้ว
เก้าแค่น้อย
ออกมาที่เด้อบอกกอบอยู่นี่กลัวบอกกอบมันเที่ยวพืชบ่ะ
เผาหมด
โอ้ต้องไปเผาแต่เนอะ
เอามาเผาหมด
ปืนเนี่ยผมหยอกว่าไง
โอ้ หลัวหายมอน
เจ้า
น้ำหมูจุ่มกะอย่างนั้น
ใส่
ใส่จุ่ม
ใส่จุ่ม
ใส่จุ่มนี่หน่อยแต่ก็ไอ้ยะ เพิ่งเจจีนนี่กะ
จิ้มสเต็กชัด
สเต็ก
ของตีนภาคหนึ่ง
เอาสเต็กมันบาง
นี่
ด้วยไหม
ของตีนภาคหนึ่ง
สเต็กมันบางของแต่
น้ำจิ้ม
เตรียมฮีน้ำซุปแล้ว
น้ำจิ้มในขนาดนี้เลย
กินให้จุใจ
โอ้แกเมียมึงไปซ้อจอนได้มันเตรียมเหียมันซุปแล้วเออไม่ได้ปรุงนะ
กิโลผม
น้ำซุปไม่ได้ปรุงด้วย
หมูได้นี่
ไม่ได้ปรุงแต่แน่ได้
เอาลูกลาดมาหมดว่ะ
เอาซีอิ๊วขาวมาใส่
กินเบียร์
ตั้งมาเอาเบียร์ไปแหลกเนี่ย
เออแล้วเบียร์คว่ำมาไว้เนี่ย
ว่าเลย น้ำย่อยอ่ะ
กินตัวไอ้ลักทอกตัวไอ้มกเกียวมกเกียวอย่างเดียว
แต่
มาไปผมได้นะไปผมได้เอาเบียร์ไปแหลกสะดวกร้านหมูท่าได้เจียงตังหมูท่าสักเดียวหมูท่าอร่อยนะนะ
แต่เก้า
189มาซื้อเบียร์ไปหันหลัง
นี่เลย
ได้กับไพ่ผมได้
ได้ไหมครับ
ละสงมานะ กินสามตีนอิ่มนี่
ให้กินนี่ปลาแก้วกินปลาแก้วเหียไอ้เหี้ยนะ30 กีบที่ขาวๆเนี่ยล่ะกินมั้งนะ
ถงยางก็พอนี่มั้ง
พอแล้ว
บะแก้วดิบเลือดติดกับแน่ไอ้
รอบปลาแก้วนี่เหมาะ
หรือไปไหนแก้วมั้ง
อ๋อนี่สูตรปรุง
ตอนแรกยายลูกกินนี่นะ
หอมขนาด
เอามานั่นนักเนี่ยนั่นเอามาน้อยเดียวแน่
กินผักเดียว
อย่างนะ
เล่นไปถูกมั้งเด้อ
โอ้
โอ้
ผงชูรส
ขาวใส่ก็ได้เนี่ย
ซีอิ๊วขาวกับรสดี
กินกับแกนหลังนู่นน่ะแกนหลังจ้า
คอแห้งเลยอ่ะ
แกนหลังนั้นจ้าเลย
ยังไงอ่ะ
ไตทำหาแกนหลังไปกะ
นี่หนอกขวาหนอก
แกนหลังเนาะ
กินกับแกนหลังจ้าเขาอ่ะ
อีบุ้ยอ่ะ
แบบอะไรอร่อยอ่ะ
เอาเลยใส่เลย
กินสเต็กนี่ฮะจ้องนะสเต็กนี่นะเอามีดมามีดไหม
มีดลาบกินแล้วนะใส่ซอยเดียว
เนาะ
มีดไปไหน มีดตะคืนแน่ เอามาตัดเนาะ
กำบ่เล็กบ่เล่นปูผีนะ
เอาไก่อะไร
รสชาติเป็นไง ใส่โบกนึง โอ้ นี่
เน้นผักก่อน ช่วงเช้า
กินน้ำจิ้มปีใหม่ก่อนเจ้านี่ว่า เจ้าได้กินแต่เดี๋ยวนี้
เน้นผักไว้น้ำจิ้มเนี่ย
ตุ้มนั่นน่ะ
เนี่ย
พี่นั่นเป็นวัง
ลิ้น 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 ลิ้น
เออ หมูนี่นวลเว้ย
อร่อย
ทำไปทำเหี้ยอะไร ทำเพื่ออะไร
เอาเน้นการใช้งานเนี่ย
เอาแซมกินไปดีเป็นลำไหม ฮือปู้ฮือปังไง
มีของหวานนะ ของหวานเนี่ย
ของหวานไว้ปีดก่อนวันที่ 6 นะเบ้ย
เฮ้ย
บายตีตักผงซ้ำไหม
ยกแป้นักเหีย
ยก ยก
ฮ้อนเหีย ทายด้วย
ฮ้อนจะได้
ฮ้อนกับยุบกำนี่ฮ้อน ฮ้อนนี่
ดิชีกำเนี่ย ไปฮ้อนไง
อ่ะ
เออ ยังออก
โอ้ย ไปไหนนี่ท่าน
เออ
เอา กำ กำ กำดีนะ
ฮ้อนมือมะ
เดี๋ยวเอายกออกเลย
เอายก ยก ยก ใส่ ใส่
บเดียว บเดียว บเดียว
โอ้ นักดูนิทาน
เต็มนี่ ไม่ใช่ยังนะ
เต็มเลย
เต็มเลย
พอละ พอละ นู่นเนี่ย เดี๋ยว
เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน
พี่ ที่หยิบทานเขียวๆ อะ อยู่ไหน
อยู่
กะวางอยู่นี่ นี่ สื่อนี่ ขอความเหงา
เอาแล้วน้ำตั้งเนี่ย เนี่ย
เออ ลูกดิ่งวันกำ
พอแล้ว พอแล้ว ได้แล้ว
เลเซอร์มีเหรอ นี่
เดี๋ยวนี้เลเซอร์น่ะ
มันยังงัดเตาได้นี่ ระดับได้รู้นี่ ระดับ นี่
เปล่าเลย เดี๋ยวมันจะเลเซอร์ยิงกะ เลเซอร์กันระดับน้ำวัดทอง มันตรงน้ำกินตึ้มล้ำ
เอาดิ่ง เอาดิ่งมาวัด
ไม่แดกไรสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
มันบาง กับข้าวตอน อ่ะ จัดหน่อย
อร่อยทุกที่ แฮปปี้ทุกเวลา
ขี้ปวดนะ
ผมชอบ
ผมชอบหีครับ